บอกว่าจงหารากที่2ของจำนวนต่อไปนี้ คนละเรื่องกับเมื่อกี้แล้วนะเนี่ยมันกลับไปกลับมานะอ่านโจทย์ดีๆอันนี้ให้หารากที่2 63ไม่มีอะไรคูณกันได้63ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นวิธีเดิมเอาไปใส่หารสั้น63ใส่เข้าไป เอาอะไรหารได้บ้างนะครับเอา3หาร3 2 6 3 1 3มีอะไรอีกเอา3หาร3 7 21เสร็จ นี้แปลกอันนี้เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะวิธีการก็คือแบบนี้เนี่ยถอดได้มีทั้งถอดได้และถอดไม่ได้ ผสมกันอยู่ วิธีการทำอย่างนี้นะครับคำตอบของข้อนี้ มันจะมีตัวอยู่นอกรูทแล้วก็ตัวอยู่ในรูท ฟังชัดๆนะตัวที่อยู่นอกรูทเอามาจาก ตัวข้างๆนี้ มีตัวอะไรที่มีเหมือนกัน2ตัว เราตัดทิ้งแล้วเอามาแค่ตัวเดียว เพราะฉะนั้นมีเลข3เหมือนกัน2ตัวตัดทิ้งแล้วเอามาแค่ตัวเดียว ไว้ข้างนอก ส่วนที่เหลือที่ไม่มีคู่เอาไปใส่ไว้ข้างในให้หมด เพราะฉะนั้นตอบรากที่2ของ63คือ3รูท7แล้วอย่างที่ครูบอกคำตอบจะมี2คำตอบก็คือมี3รูท7 1คำตอบกับลบ3รูท7อีก1คำตอบ ฐานะอันนี้ก็เป็นแบบพิเศษอีกแบบหนึ่ง มาต่อ